สวัสดีครับ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมฯ นะครับ ตลาดนัดจตุจักร สอง มีนบุรี วันนี้ก็ ดูพูดคุยกันนะครับ เรื่องระบบน้ำเปิดครับ ก็ถามว่าติดระบบน้ำเรามันดียังไงนะครับ แน่นอนนะครับ คุณจะเห็นผลชัดเจนต่อเมื่อคุณใช้ ซี พี ยู แบบโหดๆนะครับ และใช้แบบยาวๆนะครับ ก็อย่างเช่นเล่นเกมนะครับ ถ้าคุณติดชุดน้ำเนี่ย รับรองได้ครับ การทำงานของตัว ซี พี ยู นิ่งๆนะครับ ตัว ค่า frame rate นี่ แน่นอนครับ สูงแน่นอนครับ ไม่ตกนะฮะ เทียบกับตัวที่ติดพัดลมนี้ แม้ ซี พี ยู รุ่นเดียวกันก็จะทำงานต่างกันทันทีนะครับ ลองได้เลยนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิลงไปเกือบ ตัวนี้ตัว K นะ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค สี่จุดเจ็ด นะครับ up speed สูงสุดที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ หก core สิบสอง thread ก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ยังแรงอยู่ ยังเล่นเกมได้ดีนะครับ อ่า เรา ผมไม่ได้ประกอบ เครื่องที่ใช้ ซี พี ยู Gen สิบสอง ครับ สามารถใช้ ซี พี ยู Gen สิบสอง ได้นะครับ เราก็เอาเมมบอร์ดและ ซี พี ยู Gen สิบสอง มาใส่ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ บล็อกใช้ได้นะครับผม แต่ปัญหาคืองบเราจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิก โอ ซี Edition ของ ASUS นะครับ ตัวนี้ก็ ยังแรงอยู่นะครับ ผมว่ามัน โอเคแล้วก็ไม่แพงนะครับสำหรับการ์ดจอ รุ่นนี้ แล้วก็เป็นการ์ดจอที่เหมือนกับ ตอนซื้อมาเหมือนจะแทบจะใหม่เลยนะฮะใหม่ ที่เขามาจากไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ จากร้านพี่ร้าน แกอยู่ เจ บี นะครับ ซื้อแก ก็เลยซื้อ ราคาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ สวยๆก็ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับผม มือสองสวยๆนะครับ อันนี้ก็เอามาประกอบสำหรับเล่นเกม กลางๆนะครับ เล่นเกมแบบ ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ก็คือเล่นเกมได้อย่างสบายอยู่นะครับ ถ้าเราใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ถามว่าตัวนี้จะแรงไหมโอ้แรงแน่นอนครับ แรงขึ้นเลย ซี พี ยู ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังแรงอยู่ แต่สิ่งที่จะแรง ตามมาก็คือราคานะครับ ราคาการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็อยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น นะครับ อืม เฉพาะการ์ดจออย่างเดียวนะครับ อ่าถ้าเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ Ti ถ้าเป็น Ti ก็จะสูงกว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดานะครับ Ti ก็คือเป็นตัวคอกมาจากโรงงานเลยนะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ก็อยู่ที่รุ่นนะฮะ เอา ราคาลด กลางๆต่ำๆมาตรฐานเลยก็ผมว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น กว่านะครับ ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่น กว่านะครับ แต่เครื่องนี้ผมขายทั้งชุดแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน เองนะครับ อันนั้นราคาการ์ดจอนี้ ห้าหมื่น กว่านะครับ อันนั้นก็เพื่อนก็คิดเอานะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้หมดเลยครับ แต่ว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นแล้วประสิทธิภาพมันจะได้ดั่งใจขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผม อ่า นั่นแหละปัญหาอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์อื่นๆนี้ใช้เกรด คุณภาพเลยนะครับ คุณภาพสูงเลย อ่าสำหรับตัว ตัวเป็นตัว อ่า มาดูตัวเคสเลย นะฮะ Corsair นะครับ ตัวนี้ Corsair อ่า ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้ขอ เป็น กระจก ทั้งหมดเลยนะครับ กระจกทั้งหมดเลย อ่า อันนี้ก็ สวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเคสนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงมากเลย แข็งแรงครับ นี่แข็งแรงแล้วก็เบานะครับ แข็งแรงแล้วก็เบา แล้วก็มีเรื่องของการกรองฝุ่นครับ ฟิลเตอร์กรองฝุ่นนี้ ถอดล้างได้นะครับ เกรดอุปกรณ์ ดีนะครับ ดี ดีเลย แข็งแรงนะครับ ถอดล้าง ถอดแล้วก็ ฉีดน้ำล้างลงแฟบได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ของเขาคือดีเลย ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของ อ่า เมื่อโดนน้ำเราจะเปื่อยจะอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ หรือจะเป่าฝุ่นนะครับ ปัดเป่าฝุ่นก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดูดีนะครับ ดูดีมาก แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ โหมดแบบ โหมดไฟนะครับ โหมดไฟ เปลี่ยนโหมดไฟนะครับ ด้านหน้า จะเอาแบบไหน สีไหนนะฮะ มันมีหลายโหมดนะครับผม ก็เลือกเอานะฮะ สำหรับตัวนี้ แล้วที่สำคัญนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกเป็นแก้วนะครับ เป็น กระจกนิรภัยนะครับ ก็เวลาแตกนะครับ เวลาทุบกระแทกหรือร่วงก็จะหลุดเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่าแล้วก็นี้ฮะโลโก้ไฟนะครับ เป็นเลดสีขาว นี่นะ ตัวนี้ option นี่ มา option ก็เน้น ปั๊มก็จะเป็น พี ที ดี ห้า นะครับ ปั๊มรุ่นในตำนานอยู่แล้วครับ ทนทาน และที่สำคัญนะครับ ไปดู power ก่อนนะ power ก็ตัวนี้ลิงก์ได้เลยนะครับ ลิงก์กับโปรแกรมของ Corsair ในซอฟต์แวร์ได้เลยนะ นี่นะครับเห็นราคาแค่ เคสก็อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ครับ เคสตัวนี้ สำหรับ power ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว i นะครับ เอช เอ็กซ์ นะครับ ดูรหัสข้างหน้า power นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ รู้สึกจะ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงแพงกว่าตัว Gold แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือว่า พัน วัตต์นะครับ บางทีมาแพงกว่านะ <laughs> ตัวนี้แพงกว่า ท่านก็ดูรหัสข้างหน้าด้วยนะครับ อ่า เอช เอ็กซ์ นะครับ เอช เอ็กซ์ จะมี ซี เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ อ่า มันจะมีรหัสรายละเอียดของเขานะ ลองดูแล้วกัน ศึกษานะ อันนั้นไฟของ power supply นะครับ แสดงสถานะการทำงาน ตัวนี้ครับก็จะมีผลกับการทำงานของเครื่องนะครับ ทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่ ซี พี ยู นะครับ ไม่ใช่แค่ ซี พี ยู หรือการ์ดจอ ที่จะวัดการทำงานของเครื่องนะครับน่าแน่นอนนะครับ มีอุปกรณ์อื่นอีกนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์นี่ใช้อุปกรณ์ร่วมกันหลายอย่างครับ ที่ทำงานร่วมกัน ที่สำคัญนะครับทำไมต้องใช้ power ที่มีราคาแพง อันนี้ก็อย่างที่บอกครับตามงบเรา คุณต้องการความนิ่งเสถียรในการจ่ายไฟและอายุงานของอุปกรณ์ข้างในนะครับ คุณก็ต้อง กล้าซื้อนะครับ กล้าที่จะลองนะครับ ไม่ใช่ ซี พี ยู ราคาหลัก หลายหมื่นครับ power ราคาหลักพันอะไรอย่างนั้น ราคาแค่พันเก้าพันห้าอะไรเงี้ยพันสองเงี้ย มันผมไม่ได้หมายถึงเทียบราคาอย่างเดียว มันอยู่ที่ชื่อรุ่นของ power นั้นด้วยนะครับ เกรดคุณภาพวัตต์เป็นยังไง อ่า เพราะว่าผมเคยใช้มาเยอะมากแล้ว power อันนี้กล่องกล่องเยอะมากนะ อ่า ผมผมจะ มันจะมีปัญหากับลูกค้าที่ประกอบไปหลายๆเจ้า คือถ้าเลยประมาณ สามสี่ ปีแล้วมันจะมีปัญหานะครับ power บางรุ่นนะหมายถึงการ control ไฟนี่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็คืออยู่ที่การรับประกันหมายความว่า หมดประกันปุ๊บก็หมดสภาพ ปุ๊บก็มีนะมีเลย ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ติดนะ แต่ว่ามัน คุณภาพมันลดลง นะครับ เครื่องก็ ก็ต้องพิจารณานะครับ ต่างๆนะครับอ่าอันนี้หม้อน้ำดูหม้อน้ำสิ หม้อน้ำก็ของบิดนะครับ สามตอนแรงๆนะครับอ่าวันนี้นึงครับ power ไอ Corsair เนี่ยตัวเคสนี่ครับจะมี พัดลมสามตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนสามตัวนะครับเป็น เอส ดี ตัวนี้รอบสูงมากนะเย็นเย็นเย็นเลยครับ เย็นเย็นเลยเย็นเย็นเก็บเกียบเลยฮะ เป่าทะลุหม้อน้ำนี่เย็นเกียบนะเป่าทะลุมาเลย อ่าอันนี้นะครับเราก็จะมี สิ่งที่ติดตั้งให้กับ ตัวนี้นะฮะ เราเราจะไม่วัดที่ตัว ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเรามีงบสูงนะครับเราก็จะ ไปซื้อ การ์ดจอนะครับสามศูนย์เก้าศูนย์มาใส่นะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับเฉพาะการ์ดจอก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ขยับขยายชุดน้ำใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าหรือว่าเราจะซื้อเมมบอร์ดนะครับ พร้อม ซี พี ยู ที่เป็น Gen สิบสอง มาใส่นะครับอ่า Gen สิบสอง ซี พี ยู ก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน เมมบอร์ดอีกประมาณ เจ็ดพัน นะครับอ่าก็ตีไป สองหมื่น นะครับสองชิ้น สองหมื่น นะอ่าประมาณนี้ตีไปสองชิ้นเฮ้ยน่าจะเลยหรือว่าอาจจะนิดนึง แต่ไม่เกินนี้ผมคิดว่าไม่เกินนี้ก็ได้นะอยู่ในงบนี้ อาจจะทุกอย่างใช้อันเดิมได้ครับพวกแรมการ์ดจออะไรต่างๆแต่เราอยากเปลี่ยนแค่ ซี พี ยู เมมบอร์ดหรือว่า การ์ดจอนะครับ สมมุติเราอยากได้สามศูนย์หกศูนย์อ่าสามศูนย์หกศูนย์ สามหมื่นกว่าบาทนะครับผม อันเดียวชิ้นเดียวนะครับการ์ดจอชิ้นเดียวก็ <laughs> เหมือนจะแพงกว่าเครื่องทั้งเครื่องนี้นะอันนั้นก็ ว่ากันไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะนั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างกันไป อ่าเมมบอร์ดทำให้ ซี พี ยู ทำงานได้ดีขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นแน่นอนครับดีขึ้นแน่นอน เสถียรขึ้นแน่นอนเราต้องดูรุ่นนะครับซีรีส์มีเยอะมากนะครับแล้วก็เสถียรก็คือต้องมาเอามาลองนะครับ คุณดูที่ตัว เมมบอร์ดนะครับดูดูว่า option มันมีความอลังการขนาดไหน ก็ดูไปตรงนั้นก็ได้ อ่านี่นี่ก็เมมบอร์ดเหมือนกัน ทำไมมันตัวเล็กอย่างนี้นะครับ อ่าก็ นั่นแหละตัวอย่างนะครับเราตัวนี้อ้าวตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว้างเลยนะครับมีแรมสี่สล็อตมีไฟ อาร์ จี บี ต่างๆจุดต่างๆ option อันนี้ก็นั่นแหละครับคือความแตกต่างครับ อ่าอันนั้นอันนั้นเป็นอะไรที่ เราต้องรู้นะครับ gen ใหม่ๆแรงกว่า gen เก่าแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นบางตัวบางรุ่นนะอ่า ตัวบางรุ่น เราก็เทียบกันเอานะฮะเทียบเทียบราคาเทียบ การทำงานนะครับ มันก็แรงกว่าอยู่แล้วนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไอ เจ็ด Gen สิบสอง แรงกว่า ไอ เก้า Gen สิบ หรือเปล่า อันนี้ ผล test เขาก็บอกว่าแรงกว่า แต่จะจริงหรือเปล่านี่ก็ต้องไปลอง test ดูนะครับ เพราะว่ามีปัจจัยบางหลายอย่างอยู่นะครับ อืม แต่ว่าถ้าวัดที่เกมก็ยังก็เหมือนจะแรงกว่าตามตัวเลขนะครับ อ่า แต่ว่าการทำงานโดยรวมจริงๆแล้วแรงกว่าหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปดูนะครับ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับ ไม่เสมอไปนะครับ ไม่เสมอไป มันเป็นค่าวัดที่ ซี พี ยู อย่างเดียว พอเขาใส่อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เป็น top ๆเนี่ย มันก็จะทำให้ ซี พี ยู นี่แรงกว่าเดิมนะครับ แรงกว่ามาตรฐานที่เป็นผล test ของ Intel ก็เป็นได้นะครับท่าน เราผล test ก็คือคร่าวๆนะครับ test กับอุปกรณ์ ที่เขากำหนดมานะครับ โดยส่วนใหญ่ นะครับ มันไม่วัดอื่นๆนะครับ ไม่วัดการอายุงาน ไม่วัดการทำงานที่เสถียรหรือเปล่า test แค่ เบื้องต้นเฉยๆนะครับ การทำงาน ซี พี ยู เบื้องต้น แต่ก็เท่าที่ดูก็เร็วกว่าแรงกว่านะครับ เท่าที่ดู แต่ว่าเสมอไปหรือเปล่าเนี่ยต้องดูว่า ไอ เก้า ตัวที่จะ test ด้วยเนี่ย ถ้าใส่อุปกรณ์ top ๆไปเนี่ย ก็ไม่แน่ นะครับ อืม ผมมีตัวนี้ด้วยนะครับ แซด แปด จี สี่ นะครับ เอช พี ที่สุดของวิศวกรรมนะครับ ตัวเทพเลยนะครับ ราคาแสนสามนะครับ ขายที่หกหมื่นนะครับ มีนะครับ ใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ ใครชอบ Workstation แซด แปด จี สี่ นะครับ search ดูได้เลยของ ของ Dell นะครับ แซด แปด จี สี่ อ่า มีลองมาเหมือนกัน สำหรับการทำงานของเครื่อง Workstation เนี่ย ถามว่าเล่นเกมได้ไม่ได้ครับ แต่ว่า ผม มองว่ามัน อาจจะ ใช้พลังงานดีแล้วครับ การประมวลผลอะไรต่างๆ อ่า ออกแบบมาใช้พลังงานครับ Workstation นี่อัปเกรดได้เยอะมากนะครับ ถ้าใส่เต็มแม็กนี่ก็เอาแรงกว่าแน่นอน แต่ว่ามันจะค่อนข้างราคาสูง อ่า อันนี้เรามีที่ อันนี้ที่ค้ำการ์ดนะครับ ทุกอย่างมีประโยชน์นะครับผม ที่ค้ำการ์ดก็ เนี่ยครับ ค้ำการ์ดก็คือค้ำการ์ดนะครับ ค้ำไม่ให้มัน ตกมันเบี้ยวมัน หลุดนะครับ มันไม่ให้มันลัง พี ซี ไอ นะครับ เนี่ย ลัง พี ซี ไอ แล้วก็ทำให้ พี ซี ไอ ตัวการ์ดจอนี่งอ แล้วก็ ตัว สล็อตที่เป็นบอร์ดบิดนะครับอ่าก็เป็นได้นะตัวนี้ คือใช้ไปนานๆอ่ะอ่า หนักนะรุ่นใหม่ๆรุ่นตัวใหญ่ๆนี่มันหนักมากนะครับการ์ดจอค่อนข้างหนักเลยนะ เพราะว่า พี ซี ไอ ไม่ใช่ทะลุยาวนะครับ พี ซี ไอ เนี่ยอ่าหมายถึงสล็อตนะ มันไม่ได้ยาวนะครับมันจะประมาณนี้เลย ก็ เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยมันจะมีตัวพัดลมซิงที่ยื่นออกมายาวนะ ทำให้มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ นั่นเอง นะครับ ถามว่าชุดน้ำเปิดนี่มันดูแลง่ายไหมง่ายหรือยากยังไง ดูแลยากไหมทุกคนกลัวนะครับ แต่ว่าพอผมเข้ามาประกอบจริงๆจังๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับถ้าเรามีวาล์วถ่ายแล้วก็ทำให้มันดีนะครับ มีวาล์วสำหรับปรับแรงดันนะครับ ทิ้งไว้เลยครับ อืม แล้วก็ อ่าโทษทีครับอ่าตัว stop มีวาล์วแรงดันนะครับแล้วตัว flow นะครับ flow ดู อาจบางคนอาจจะมีอันนี้เป็น flow ใบพัดนะครับดูทางน้ำปกติจะหมุนเร็วนะแต่ว่าดูในคลิปอาจจะดูช้าอ่าเพื่อที่ดูทางน้ำดูทางน้ำเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ดูว่าปั๊มเรายังทำงานดีไหมอ่าเพราะว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยเป็นท่ออย่างนี้เลยเนี่ย เรามองปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าในปั๊มมันทำงานไหมเพราะว่าทีทีนี้นิ่งมากดูนี่ ไม่กระเพื่อมนะครับแต่ว่าดูดีๆจะมีฟองฟอง ฟองแรงดันน้ำอืม นะพวกปั๊มที่ราคา อ่าพวกที่โอเคนะครับโอเคหน่อยในตลาดก็จะราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน นะ หกพัน เจ็ดพัน ก็แล้วแต่ ลูกเล่นนะครับ ก็นี่นะก็จะมี การทำงานที่นิ่งเสถียรนะครับแรงนะครับแรงปรับได้ห้าระดับนะครับ นี่ นี่นะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกครับชุดน้ำ ดูแลง่าย เปลี่ยนน้ำง่ายนะครับ ดูแลง่ายเปลี่ยนน้ำง่าย อ่าเราก็จะ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่อง อ่า น้ำยาเสื่อมคุณภาพนะครับ ได้อายุงานเราก็เปลี่ยนนะครับ เออปีละครั้งนะครับปีละครั้งแนะนำปีละครั้งก็ยังดี ถ้าเราเปลี่ยนง่ายๆก็คือหกเดือนเจ็ดเดือนหรือว่าใช้งานหนักๆถ้าสีมันเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้ครับแค่เปิดตัวนี้ออกเอาอ่าเอาอะไรมาลองนะเอาขวดน้ำนะครับขวดน้ำ ปาดปาดขวดน้ำ พี วี ซี อ่าโพลิสนะครับมาลอง เปิดทิ้งพอเปิดทิ้งหมดหมดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดเนี่ยตัวบนเนี่ยสอบตัวบนเนี่ย เปิดออกแล้วก็เติมน้ำลงไป เปิดเติมน้ำลงไป ให้มันได้ระดับนี้เราก็เปิดเครื่องครับ แค่นั้นนะครับแค่นั้น ใช้งานได้ปกติสำหรับสำหรับที่ผมทำนะ จะทำอย่างนี้ผมจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ทำได้ถ่ายได้ง่ายที่สุดผมจะแนะนำนะครับ เราจะได้เครื่องที่นิ่งนะครับ ตัวนี้ลดลงเกือบสามสิบองศานะครับ ปกติใช้พัดลมนี่อยู่ที่เปิดปุ๊บนี่อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้านะครับ ทุกวันนี้นะครับ ซี พี ยู Core Speed สูงเท่าไหร่นะครับ ความร้อนก็สูงตามไปด้วยนะครับ มันจะมีผลมากนะครับสำหรับตัวใหม่ๆนี้ Core Speed จะสูงนะครับ เราสังเกตได้เลยนะครับ ตัวใหม่ๆออกมานี่ Core Speed เลยสี่กิกขึ้นไปนะครับ เลย สี่จุดห้า ขึ้นไปนะ ถ้าเลย สี่จุดห้า ขึ้นไปนี่ก็โอ้โห คือเขาทำงานเร็วนะครับทำงานเร็ว ทำงานที่กิกะเฮิรตซ์ที่เร็วนะครับ ประมวลผลเร็ว ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันถ้าตัว ซี พี ยู ระบายความร้อนไม่พอ แน่นอนครับ มีผลกับการทำงานมากเลยนะ มากนะมาก ทำไมต้องใส่แต่ ซี พี ยู อ่า เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมีผลที่สุดนะ สำหรับตัวนี้ อื่นๆนี่เราก็ จัดการให้เขาทำงานได้ ดีเลยนะครับ อย่างพัดลมตัวนี้ก็เป็นอย่างดีเลย power จ่ายไฟระบบจ่ายไฟก็ดี เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรสำหรับตรงนั้น ก็มีแค่ตัว นั่นแหละ ซี พี ยู อ่า แล้วคุณจะใส่บล็อกน้ำล่ะ บล็อกน้ำการ์ดจอเอาเราก็เพิ่มได้นะครับ ก็ใส่ตัวหม้อน้ำหนึ่งตอนหรือสองตอนข้างบนเข้าไป เพื่อที่จะ ระบายความร้อนของการ์ดจอและก็ ซี พี ยู ไปด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่ตอนหรือห้าตอน นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ บล็อกตัวนี้บล็อก ซี พี ยู ตัวนี้เป็นของ แบโร่นะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ ดีอยู่ ตัวใหญ่ๆครับ ก็ หมายถึงว่าตัว บล็อกนะครับ เป็นนิกเกิลใหญ่มากหนานะครับ กว้างก็ผมว่าระบายได้ดีอยู่ ได้นะครับ นี่ ผู้ที่ชอบในแสงไฟก็จัดไป ผู้ที่ไม่ชอบก็ปิดนะครับ ปิดได้นะครับ มีโปร มีเอ่อโปรแกรมให้เราปิดได้นะเราก็ปิด เราอยากใช้นานหรือเปล่า รองรับการอัปเกรดหรือเปล่า อัปเกรดแค่บอร์ด บอร์ด บอร์ด ซี พี ยู ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ แล้วแต่งบอย่างที่บอก เพราะว่าตัวนี้ผมขาย สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ คุณจะซื้อการ์ดจอ ตัวละ ห้าหมื่น มาใส่ก็ได้นะครับ แพงกว่าเครื่องทั้งชุด <laughs> ไป ตามงบนะ ตามงบ อ่า สนใจสอบถามได้นะครับ ร้านป๋องซุปคอมตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้เวลานะฮะ โอเคนะครับ